นอนหรือนั่ง
ฮะ
นอนหรือนั่ง
เอาอะไรบ้าง
เอ๊ะ
เป็นอะไร
ปวดหลังตรงนี้อยู่
ตรงไหนไหน
แล้วก็ดึงมานี่
อ๋อเขี่ยด้วยนะเขี่ยนะ จะเบาขึ้นไหม
เบาอยู่นั่นเบา
ครับเขี่ยฝ่าเท้าไม่ต้องแล้วก็ได้เจ็บ
นอนเลยเนาะ
นอน คว่ำมาเลย
คุยไปคุยมารู้จะทั้งลุงของดีเลยครับมันมาจบกันเลย ของจริงเลยครับนี่
อันนี้ออกกัน
ไม่ได้ของ
จะได้ไล่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมชีวโกศิรสาอาหังกาลนิโกสัพพะสัตตนัง โอสัทธะทิพะมันตังวภาโส สุริยาจันทังกุมละพันโจปกาเสสิวันธมิปฏิโตสเมสโสอโรคาสุมนาโหมิ ขอองค์ปู่ชีวกกมลพัฒน์จงประทับตัวลูกได้เปิดการรักษาโรครักษาภัยหายโรคหายภัย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงได้ปลดปล่อยให้ลูกได้รักษาลูกจะสร้างผลบุญบารมีนี้ ให้เจ้ากรรมนายเวรมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
มันจะ ดียังเต้าปวดแน่ว่ะ
กระดูกเลย เนี่ยกระดูกทับเส้นเลย
มันก็
การการ
กล้ามเนื้อมันแข็งไม่ปวดใจ แต่ข้าก่อนเอามือกำก่อน โยกของหมดแล้ว
ใช่ที่ทำงานหนักมันเก่งนะ
ครับเป็นก้อน
เก่ง
ใช่เป็นปั้นปั้น
มีตัวน้ำแข็งเนาะตัวน้ำแข็งเรือประมง
อ๋อ
ตัวเล็กนี้โดดลงน้ำแข็งก่อนเพื่อนเลยนะ ลงน้ำแข็งเลยนะ
พอได้ได้พอได้เป็นนิดหน่อย
มันเป็นน้องอายุสิบ สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็หอด ยี่สิบแปด สิบปี
เอามาบวชเจ็ดปีเลยนะครับ
สิบหกปีเนี่ย
บอกโอ้ยมันหนาเศร้าแล้วเนี่ยว่ามันเศร้า
โอ้
เฮ็ดหลายก็มาพัก
สิบปีแล้วลงลงทะเล
อาจารย์ไปโยกนี่ซะละ ไปโยกแอลโยกเรือซะละอาจารย์ผู้เรียน
แก่ตั้งแต่อยู่ปาการ
อ๋อ
แล้วก็ไปหา
ใกล้ๆวัดจากแดงนี่
ก็ อยู่ห้องอยู่แถว อยู่แถวนี้แถว เขาแก่อยู่โรงเรียนนายเรือใกล้ๆโรงเรียนนายเรือสมุทรปราการ
แต่ก่อนนี่ปากน้ำอาจารย์เท่าอะไรอาจารย์เท่าอะไรนะ หลวงพ่อยังก่ออนุมานขึ้นต้นไม้ไผ่
ผมสูงอ่ะ
จากแล้ว
อ๋อหลวงปู่สูงทุกคน
อยู่บ้านก็เป็นซักไล่อนุมานขึ้นต้นไม้ไผ่ เมาเหล่ามาก ของขึ้น
ทำงานหนักเป็นสิบปีนะ
มีแห้งเลยนะ แห้งอาจารย์
กินอย่างพระราชาคนเรือกินอย่างพระราชานอนเหมือนหมา
ใช่
ใช่ไหม
จะกินอะไรกินปลาทะเล ราคาดีๆ
ใช่ จุโป้จุโป้ทำได้ทุกอย่าง
เวลาขึ้นเรือมันก็เหมือนราชาสั่งได้หมด
ขึ้นฝั่งเหมือนกันแหละ
เออขึ้นจากเรือมาโอ้โหจะไปไหนล่ะ สาวๆคาราโอเกะเห็นนี่หลงเลย
เรือสามหมื่นสองสามหมื่นหมดในวัน
วันเดียวหมดแล้ว ทำไมทำไมถึงทำไมถึงไปอนุเคราะห์สาวๆมันมากเกินไป
ไม่ใช่ มันสาวๆมันหลง มันหลงเราให้เราก็เคลิ้มให้เราเคลิ้มไปปุ๊บตังไหลดีบอกว่าขยะเคลิ้ม
กินข้าวเล่นนะ เพราะว่ามันอยู่ทะเลเป็นปีเด็ก
ใช่ใช่
เครื่องนั้นมันแข็ง
ตามภาษาผู้ชาย
เกี่ยวกับอะไรที่แข็ง
เนี่ยฮะ
ลงเมีย
นั่งการนั่งการอะไรเงี้ยใช่ เดี๋ยวทำให้ปวดกระดูกเนี่ยแหละประทับเส้นได้
ไม่ส่งพ่อแม่ด้วย
ก็ส่งอยู่ส่งอยู่แต่ว่า
ที่เห็นท่านบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อน
เนี่ยฮะก็เนี่ย
นี้
ครับมันจะออกแล้วนี่
เยอะอย่างที่ว่า
จะ
ไม่ได้ใช้จ่ายเยอะอย่างที่ว่าหรอกแต่มีบางคนที่แบบ มีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น ผมเลย
ถ้าไปผ่าก็จะนั่งกินนอนกิน
จะสบาย
ที่คนซื้อ พอได้จากบัญชีได้ก็ส่งให้แม่หมดผมไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่เที่ยวอย่างนั้นอันนี้ว่าว่าถ้าบอกเรือ
เรือใหญ่ไหมเรือที่ไป
สิบสี่มา
กี่คนอ่ะทั้งหมดทั้งเรือ
ประมาณสิบหกสิบเจ็ดคน
โอ้
ตั้งแต่ห้าร้อย
ไปไปไปถึง
ไปหา
เขมรไหมเขมร
ไปมาเลเซีย
อ๋อมาเลเซีย
ไปอินโดกับมาเลเซีย
และที่ว่าเป็น
ต้องจ่ายต้องจ่าย
ตุ่มๆนี่เกี่ยวกับอะไรนะ
ไหนครับ ไฝ
ไหวอ่ะ มันจะเกิดจากพวก
ไฝครับ
จดจดขึ้นขึ้นทะเลใช่ไหม คนลากอ่ะ
คนลากคนลาก
จดขึ้นเลยนะ
โอ้คนลากไม่ใช่วนลอยไม่ใช่วนดำ
ต้องสองลำดิ
ไอ้ลากมันลำเดียว
ทำไมหายใจเฮือกมันแข็ง
มันแข็ง
สี่ปีตั้งแต่ปีสามเจ็ด สี่เก้า สี่ปี
ตอนนั้นเขมรพวกพวกพวกพม่าเขมรยังไม่เข้ามา
แสดงว่าไม่
เขาไม่เขาไม่ไป
เหมือนผมนี่
ก่อน
ก็มีก็มีบ้างนะ
ฮะ ฮะอะไรนะ
เจ็บอยู่ หลวงพ่อบอกหลวงพ่อทำไมไม่ร้องเจ็บอยู่แต่ว่าเขาเอา
ไม่เห็นร้องนึกว่าไม่เจ็บ
ไปอินเดียไปอินเดียก็มีไป แปซิฟิก
ผมมันเป็นเส้นใหญ่นะอาจารย์
แล้วก็กลับกลับมาทีนี่แบ่งเท่าไหร่เป็นแสน
ถ้าเจ็บก็บอกว่าดีกว่าไม่เจ็บ
เรือ
ถ้าไม่เจ็บ
ถ้าเจ็บแสดง
บางทีมันมันชา มันไม่รู้สึกอะไรเงี้ยไม่ดี
ผมผมเนี่ยกดกดตรงนี้นะข้อพับนี่แบบเหมือนอะไรมาทิ่ม
เขาบอกถ้าเจ็บจะดี ถ้าไม่เจ็บนี่ไม่ดี คล้ายๆประสาทมันเสียถ้าถ้าไม่เจ็บเลยมันจะชา
เคยเจอพายุไหมฮะ
คนที่ไม่เจ็บมันก็ไม่เป็นถ้าคนเจ็บมันก็นึกว่าเอ็นมันตึงเอ็นนะอาจารย์ ถ้าคนไม่เจ็บมันก็เอ็นมันอยู่ที่มันอยู่ ไม่ได้จะล็อกเอวตลอดนะ
คนเลิกคนเลิกเรือไปเยอะเลยเจอพายุเลิกไปเยอะ
นะ เออ คนบ่เป็นนวดยังไงก็ไม่เจ็บถ้าคนเป็นเนี่ยมันไปโดนกระตุก อะไรมันก็จะเจ็บไง ถ้าคนไม่เป็นนวดก็เจ็บ
ตายหลายคนเรือเก่ง
พายุเกตายหลายคน
ตึงหมด ดึงถึงบนนี้
เกี่ยวกับพังผืดไหม
ครับยัง ต้องใช้เขี่ยให้คลาย
เดียวกันกับ
ถ้าเป็นตรงนี้ก็ทำให้ปวด
ครับมันดึงกันหมดแล้วครับ
หัวได้
มันจะตึง
ไปใหม่ไม่กลัว มันยังหนุ่มยังไง ไม่กลัว อะไรทั้งนั้น ตอนหลังมา รู้สึกกลัวคลื่นอ่ะ กลัวรู้สึกเอ้ยเรา มันก็นานแล้วรู้สึกว่ามันจะ
คนที่
นั่นแล้วรู้สึกกลัวกลัวคลื่น
คนที่บ้านก็ตายพายุเกคน ไปลงเรือ พายุเกมาเขา อยู่ที่ชุมพร
เรือจม
ตายไปน้ำ
เขาบอกแก๊สนี่เขาบอกแก๊สเขา
พายุเกมันมาแรง หนีไม่ทันแล้ว
หน้าหน้าสุราษฎร์
สะเทือนมาถึง
หน้าสุราษฎร์แถว
พระอาจารย์
มือเลย
แข็งหมดเลยเนี่ย
เหรอ
หนึ่งหมดอะครับ แล้วมันจะตึงเมื่อย
มันดึงมันยึด
ใช่
แดงแดง
อันนี้ก็ดีรู้สึกดี
คือเช่เอาล้อไปกิ้งนะ
อ่า ลื่นลื่นดี
เหมือนมีลูกล้อไปกิ้งกิ้งกิ้งเลยนะ
โอ้เปลี่ยนสีเนี่ยจากสีแดงกลายมาเป็นสี
ม่วง
ม่วงม่วงแล้ว ถ้าม่วงนี่ก็บอกว่าเลือดไม่ค่อยดีนะ
เอาเลย
จะเป็นสีดำอ่ะสีดำมันแย่
สีดำก็จะเกิดเป็นอะไรมะเร็งได้ จากแดงเป็นม่วง
วิจัย มาวิจัย
อย่างถ้าเป็นชั่วโมง
อย่างนี้ต้องเจาะเอาเลือดออก
อืม
ถ้าจริงๆ
บริบริจาคเลือดเหรอหรือไง
มันมีเข็มเนี่ยเข็มเจาะ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ได้
ดูดได้
ไอ้นี่พวกนี้ไม่ได้ดู
ยันคอเลยฮะนะอาจารย์นั้นเนี่ย
เอา
ตึงมากเลยแข็งเป๊กเลยเนี่ย
ดูดได้
ไม่เคยอืม
ทำได้
ก่อนนี้
เจาะแล้วก็เอาแก้วครอบแล้วก็ดูดออก
จะไปหาเห็นนะเดี๋ยวมันเข้าเลย
ทำได้ตรงนี้ทำได้
ใช่
เข็มก็มีมา
อ่ะ
เทียบเทียบได้ก่อน
เอาเลยเหรอ
คอแข็งเป๊กเลย
เอาเลยผมจะเตรียมให้
ไม่เอาไว้ก่อน
เออ
เอาไว้คราวหน้า
ถ้าเอาผมจะเตรียมให้ ไม่ยากนะผมยกให้ หรือเอาเลยไหม
อันนี้อันนี้ไม่ต้องอันนี้มันทำไปแล้ว
เอาเลือดไม่ดีออกเหรอ
เอาไว้คราวหน้า เลือดแดง เลือดบดีออก
นี่เป็นรูปสององค์ขึ้นไปเลยบนหัวสีแดง
มันออกคำคำแดงคำ
บวชนานๆจะได้อยู่นาน
ต้องเอาเลือดม่วงๆออกแล้วก็เอา
ลงตัวน้ำแข็งเนาะลงตัวน้ำแข็งแล้วก็ตับปลาใส่ตะกร้ามาล้างเนี่ย ก็อย่างนั้น ต้องเต็ม
เมื่อเช้านี่สงสัยมันออกแรงเวอร์ดีแล้วนะ
เออนะจะเพิ่งบิณฑบาต
แต่เดินโชย
เอาให้มันเข้าที่
ไม่ต้องไปมีบาปมาก
ครับหยุดก่อนหยุดก่อน จริง
อย่าไปเบ็ดหลังเบ็ดหนังนะ ไป
สองสองสามวันก็เซาแล้ว
กลับไปต้องบล็อกหลังไอ้
บล็อกบล็อกไว้ครับต้องบล็อกไว้
นี่ที่บอกว่าไหน นี่ดักเดียว
คือมันหลวมมันหลวมแล้วอ่ะพอมันหลวมแล้วพอเราเดินอะไรมันก็จะเริ่มทรุดกลับมาอีกเหมือนเดิม มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราบล็อกเอาไว้มันก็พวกเยื่อพวกอะไรที่มันไปเกาะตามกระดูกตามเส้นเอ็นอะไรเงี้ย มันก็จะยึดอยู่ต้องใช้เวลากับมันนะครับ
ก็เป็นมานานแล้ว
แล้ว
ถ้าเป็นช้างเผือกเราเข้าโรงอบจะดีไหม
อะไรนะครับดีครับดีดี
อ๋อ
เราดีอบดี
ลองอบร้อนๆไม่หายตอนลงอบสัก
ไม่
กิโลถึง
ที่
เตาอบ
ของหลวงพ่อมันความร้อนไม่ทันหรอก
ใช้ปุ๋ยหมัก ใช้ปุ๋ยหมักมันดี
ร้อนไม่ถึง
ช้าเนาะ
อ้อมอก
ความร้อนไม่ถึงครับ
สมุนไพร
ของหลวงพ่อที่มันสู้มันไม่ถึง
มันนั้นความร้อนมันน้อย
น้อย
ก็
ต้องเล่นแบบนั่นเลย
ใช้เวลานานกว่าหม้อจะเดือด
เพิ่มเพิ่มไอ้หม้อหุงข้าวอีกลูกก็ได้
ลูกใหญ่เลยนะ มันจะเข้าได้ไหมล่ะ
แต่ผมไปนั่งอยู่คนนึงเออมันก็ดีนะ
เขา เขาใส่เตาด้วย
มันก็ร้อนจากก้นขึ้นมา
ผมอยู่วัดถ้ำกระบอกใส่เตาไฟอุดขึ้นมันมีถังกิโลเข้าไว้
แต่วัดดอนก็วัดดอนก็ใช้ฟืนนะ
แล้วเวลามันเดือดก็จะปล่อยควันเข้าไปคราวนี้โอ้โห
วัดดอนใช้ฟืนโอ้โหเข้าไปสามสี่คนนั่น ต้องโผล่หัวมาร้อน
อยู่ อยู่ว่าถ้ำกระบอกก็เป็นทีละสิบคนนะ
ต้องเอาน้ำอาบน้ำอาบน้ำก่อนนะอาบน้ำให้เปียกแล้วก็เข้าไปไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ผู้หญิงผู้ชาย
ผมก็อยากได้สักสักสักนั่นอยู่ไอ้ห้องห้องอบนะ
ร้อน
ถ้าร้อนเขาก็ปิดไว้ตัวเขาปิดไว้ดิเขาปิดไม่ควันเข้า
แต่ว่า
เนนก็สุมอยู่ข้างนอก
ไม่ได้ปิดให้ควันเข้าดิ
เนนก็สุมไฟอยู่ข้างนอก
เขามีเตาเวลาเดิมไปบึกบึกแล้วมันก็จะปิดไว้เวลาควันมาเยอะก็ปล่อย
อาจารย์วรพจน์ทำดิ อาจารย์วรพจน์ทำ
ท่านบอกให้ไปทำของเก่าเหมือนเขาเลย
ของเก่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ลงไปตรงทางข้างหลัง
อ๋อไอ้ตรงตรงตรง
ตรงนั้นแหละเก่าๆตรงย้อมผ้านะตรง
ตรงซักผ้าเหรอ
อ๋อ
เตาไฟน่ะของเก่าน่ะนะ แต่ว่ามันมันไม่มีเตาไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เออ
มันมีแต่
เท่าไหร่
แล้ว
แปดเท่าไหร่
มีแต่ห้องเก่า
ร้อยสิบแปดต้องตั้งให้พอดี
ต้องทำเตาอย่างเดียวนะ
มันก็บาลบว่าอยากได้ใหม่ท่านก็
เอาตัวบนออกก่อนนะครับ
ท่านก็ไม่นั่นนะถ้าเราถ้าเราถ้าเรามีคนเราก็หาเอง
เกี่ยวตัวนี้
อ๋อ
ใช่ไหม
เออ
อ่ามันล็อกตัวนั้น
แล้วก็ดึงเข้าไปความสูงเท่าไหร่ หกห้า
เออ
เดือนละ
อ่ะตะแคงเลยครับ
แปดใช่ไหม
หกแปด
เอาไฟ
อ๋อตรงนี้นะ
อ่านั่นแหละหกแปดแล้วนั่นแหละ
ใช้อยู่ใช่ไหม
แล้วก็ตัวนี้
นั่นแหละ
เอ
เสียบเข้าไป
ที่เยอะมาตรฐาน
อ
ตัวนี้ล็อกอีกที
เลย อยู่ได้
เนี่ยวัดพระเก้าต้นไม้ในป่านั้นมันเยอะ
ตัวนี้ก็ล็อกขาอีกทีเวลาดึงมันล็อกขาอีกทีมันจะไหล
ไม้แห้งเยอะมาก
แล้วโยก
เผาทิ้งเฉยๆ
ให้มันเข้ารูเสียบ
อืม
เสียบรูมัน
นี่ใช้ประโยชน์เนาะ
นั่นแหละแล้วก็ล็อกตัวดึงตัวนี้ล็อกขึ้นมา อ่า
ต้นใต้ยืนต้นก็เยอะ
แล้วก็ล็อก
อันนี้มันเกี่ยวได้
อ่าต่อไป
เกี่ยวได้ก็ดึงขึ้นไปดึงตัวนั้น
เดี๋ยวยากนะสงสัย
ดึงนั่นน่ะ
ต้องได้ซ้ำอีกแน่ๆ
ครับ
อันนี้ safety
ดูแล้วสองสามวันเดี๋ยวไปไปรับ
เวลาไหล โยกไปนี่ ลองโยกดูมันจะน้ำหนักของเราพอดี
ร่างกายมันนี่
มันออกแบบดีมาดีนะต้นหาคุณภาพมา
วันเนี้ย
คนละคนละกิโล
ด้วยนะ
วันเนี้ยเออ
เห็นป่ะมันก็อยู่กลางๆอย่างนี้แหละ
มาวันนี้มาไหม
ถ้าเรายืดแขนมันก็เบี่ยงนะ
เออ
วันนั้นยังไม่ได้มา
ถ้าเราจะไปก็ไปอีกก็ได้
อย่างว่าตั้งแต่โน้นตั้งแต่เจาะหลักนั่นแหละ ดูแก้วนี่แหละ
อวังซิโล แปลว่าเอาหัวลง อืม
ตอนเช้าๆนะครับจะลุกมาเข้าห้องน้ำนะต้อง
รู้สึกว่าเท้ามันยังมี
ต้อง ค่อยๆขึ้นอย่างนี้นะ
เกร็งอยู่นะ
ล้าว
มันล็อกอยู่แล้วคลายปกติธรรมดาไม่ต้องเกร็ง
แขนนะ แล้ว ก็ตื่นนอนโอ้โหต้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่างนี้เลยนะ
ดึงน้อยลงทีแรกโอ้โห
ลำบากลำบาก
ครับ
ดึงปื๊ดเลย เออตอนนี้เบา
อ๋อ
แล้วยืนยืนยืน
แรกโอ้โหรู้เลย
เออใช่มันเป็นลม
หลังตรงไม่ได้นะ ต้องงองอขาเนี้ย
อืม
เราย่องเอา
เส้นเลือดหยด
พอสักพักมันก็คลาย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 เรื่อย
เป็นใหญ่เก้าร้อยเป็นน้อยเก้าพัน
ๆเป็นน้อยเก้าพัน
ถามเก่งใจ
ทรมานครับ อยากหายก็ต้องผ่านนะครับผ่าน เผาทิ้ง
เข้าเมนแล้วจบ
เข้าเมรุ ไม่เป็นให้ดูโอ้นะ ไม่นึกว่าจะเจอกับตัวเองนะ ผมเคยเห็นแต่เขาโอ้เขาว่ากระดูกทับเส้นทับเส้นเนี่ย มาเจอโอ้โห
นี่มันไม่ทับไม่ใช่เหรอ
เคลื่อนด้วยครับเคลื่อนมาทับนะครับ
เพื่อนเลย เพื่อน
ไม่ ให้หมอดูแล้ว เป็นเซนเลย ออกมา จากสันหลังผม นี่ผมมีใบเอ็กซเรย์มาให้ดู มาให้หมอดูเลยครับ ถูกจุด
อยู่หมัดเลย
ใช่ มันต้องใส่ไฟ
โอ้
ต้องใส่ไฟต้องส่องไฟไฟ เห็นเห็นอยู่
โอ้
โอ้หลังแห้งไปนะ
โห
เนี่ยครับ มันเคลื่อนที่มันปวดเนี่ยมันปวด้นะนี่ผมนอนตะแคง
โอ อ่ะแข่งฝั่งนู้น
นี่นอนตะแคง นอนตะแคงหันหน้าตรงนี้
ถูก
ถูกเส้นเลยนะ
เคลื่อน ส่องไฟ
กีลั่นกรุบ
ขี่ไฟเมื่อกี้ยังไงข้างหลัง
ใช่ตามร่าง
กระดูก
เออ
กระดูกก็กระดูกเหี่ย
เห็นไหม
กระดูก
ว่าขีดเส้น
พักเอาไว้เยอะ
ออก
ทำงาน
ต้องเอาคืนบ้าง
ที่สะโพกผมผมนอนตะแคงหัวเข่ายังอยู่ นี่
เดี๋ยวอาจารย์
มันทางอันนี้
ต่อ
นี่เขาขีดเส้นกัน
เดี๋ยวเราออกแล้ว
ตั้ง
บอกว่าเนี่ยนะ
ถอน
กระดูกท่อนนี้ท่อนเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันเคลื่อนอันนี้มันเคลื่อนลงมา
ไม่รู้จะต้อง ครอบแก้วหรือเปล่า
ทับในคอนั่น กันมันเสมอกัน
ไม่นะ ไม่รู้ต้องครอบหรือเปล่า
นี่
กี้มันเป็นอะไร
ครับ
ไอตัวครอบ
นะ
มันหลุดอะไรมันหลุด
ตามจริง
ไอ้ที่ผมทำกี้มันหลุดอ่ะ
ตามความมันว่า
หมายถึงตัวครอบใช่ไหม
อ่าไอตัว
เคลื่อน
อ๋อมันใช้ได้แล้วเนี่ย
ตัวนี้มันเคลื่อน
ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้แล้ว
มันเป็นอะไร
เกลียวตัวในมันหลุดครับ
อ๋อสปริงเหรอ
สปริงหลุด
ตัวล่างออกข้างนอกตัวนี้อยู่ในเห็นไหม
มัน มันที่มีเกลียวอยู่ข้างในมันอยู่หมุนมัน
วันนี้
เหรอ
ครับตัวนี้ตามนี้ ตีขึ้นมาสิ
ก็ปิ้งอะดิ
ขอบมันตรงขอบอยู่ที่ตรงขอบอยู่
ที่ล็อกสปริงมัน
มันหลุดออกกัน
หลุดตัวในมัน
อืม
ตัวปลายสูบมันอ่ะ
อาจารย์ครับเตียงเตียงของอาจารย์น่ะอาจารย์ครับเตียงของอาจารย์ที่หลวงปรมาสอ่ะ
มันเป็นนุ่นๆเป็นนุ่น
ยมหมวยมาให้ ที่วัดภูเขา
ครับ
ว่างอยู่บ่
แม่น
ว่างยังบ่
เห็นว่าช่วงต่อเนี่ยมันว่า
ผมว่าจะไป
ช่วงต่อด้วย
โอ้
จะ
ต่อช่วงต่อ
มาถวาย
ครับ
เออส่วนทำยังกระดูกหมอ
<laughs> นอนหงายนอนหงายที
แล้วของของอย่างอื่น
นอนหงายนอนหงาย
มันว่ามันหลุดออกจากกัน
ของ
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่าของโรตีหรือของผมอะไรนี่แหละ
กดท้องให้นะ หายใจลึกเลย
แต่จำได้ว่าสองพันกว่าบาท
โอเค
สามพันกว่าบาทอะไรจำไม่ได้
พร
ไม่ใช่ของอย่างอื่นอีกนะ
ไม่เฉพาะเตียงเตียงไม้
อ๋อชอบเตียงไม้ใช่ไหม
ไม้ที่ว่าเตียงนั้นเป็นเป็นเตียงไม้สัก
ครับครับเขาเขาเขา ครับเขาเอามาให้ที่ที่วัดผมแล้วฮะ
ครับก็นิมนต์ใช้
ครับ
เพราะว่า แต่ขนมามันก็ไม่คุ้ม
แต่ค่าค่าไม่คุ้มซื้อใหม่ดีกว่า
ค่าแรงใช่ค่าแรงไม่คุ้ม
ครับ
ก็คุยกับโยมหมวยแล้ว
ครับครับ
ก็คิดอยู่นานแล้วไม่คุ้ม
ไม่ใช่แล้วของของอื่นเอาจะเอาขนมาไหม หรือว่าให้เขาดีกว่า
ก็ ก็ไม่ไม่มีรถขนมันลำบาก ก็ให้โยมหมวยไปจัดการ เห็นก็ว่ามีสำนักอยู่ใกล้ๆอะไรก็ไป
ครับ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 
คิดคิดไว้นานแล้วแต่ว่ามันค่ารถมันไม่คุ้ม
โอ้ย
ไฟช็อตเอาไปยังก็ห้วยผู้เดียว
ขาขาสั้นอยู่
เกิด
ขาสั้น
ไฟช็อต
เออ
ขาถึงขาเลย
เอา
ลองไฟช็อตเลย
สะเทือนถึงสาเลยเจอไฟช็อต
เดี๋ยวครอบแก้วเนาะเพราะว่าหลังตึงมากอะกล้ามเนื้อมันแข็งไง
มาเป็นหลาย
เกมนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ของน้ำ
แต่ของอาจารย์แข็งมาก
นั่งโดน
เป็นกับ
จะได้คลาย
ว่าอาจารย์สมพล
การหูหูของนวดแล้วก็ว่านวดก็หูของนวดก็ว่าเป็นนวด
นั่งหลาย นั่งหลายนั่ง
จะมีบาทกามาข้าวเหนียวเต็มบาทไม่จะโตคนหนึ่งสบายบาท
อืม
ข้าวเหนียวเต็มบาท
เป็นยาม
ถ้ายามยามอาหารยาม
อ่ะนอนคว่ำเลย
เอาแก้วมาก็
เดี๋ยวก็เบาแล้วเบาไหมอาจารย์ หายเจ็บเลย
เดี๋ยวอาจารย์ทรงหางวด ที่แล้วงวดที่แล้วเบาแล้ว
โอ้ยบ่นังผีกระเดียมเลยเว้ย
วันนี้หายหมด
คนประยานผีเลย บ่นังผีกระเดียม
มองกลางก็ถือกี่ดินเด้อ
หืม
มองกลางก็ถือดิน
ง่าย
คนจีนเปล่า โค้งสูงโค้ง
ว่าเตรียมเนาะ
มันเหมือนที่สูบจักรยานของเราไงที่ฟอยสูบมันฟอยสูบข้างในมันหลุด
ย่างนี่ก็เจ็บคือกันนี่เดียว ย่างนี่ก็เจ็บสมองนี่
อืม
อืมที่มีสปริงไง
อืม
ชืดชืด นั่งอะ
ไม่เดี๋ยวพระอาจารย์นั่งนี่ก่อนก็ได้ครับอาจารย์ต่อใช่ไหมครับ
นั่ง
เพราะยังไม่เคยนวดฝ่าเท้าไง
เออ
คนอื่นเขาโดนหมดแล้ว
เออเหลืออาจารย์
อาจารย์เคยนวดฝ่าเท้าไหมครับ เคย
จำไม่ได้ก็ไม่เคย
เดี๋ยวอืม
เดี๋ยว
ถ้าจำได้ก็เคยแม่นบ่ คือเคยสวดนะนะโมนี่แหล้วแม่นบ่
อืม
เออเคยสวดนะโมจำได้ก็นะโมปาบลแล้ว เอาแม่นตัวเป็นบอกสวดนะโมว่าน่ะ
เออ
แต่พวกสวดบ่ได้ก็ท่องนะโมบ่ได้ดอก
อืม ถ้าว่านะเจ้
อืม
ก็มีมีนะคนเข้ามาบวชเนี่ยเข้าบวชใหม่ เข้าบวชบวชใหม่ๆนี่แหละเอาให้ท่องนะโมสามจบอ่ะนะโมนะโมนะโม นะโมมีจริงๆ
ครับ
เป็นศรัทธา
<laughs> มีก็เลิกกันหมดแล้วครับ
นี่แล้วมันนี่เคยได้ยินอยู่
เขาไม่ให้มีมั้งครับ
ไม่นี่แต่ว่า
จริงๆอาชีพนี้มัน
อาชีพ